ในประเทศไทยจะมีร้านอาหารอีสานขึ้นห้างอยู่ร้านหนึ่งที่มาแล้วกินบ่อยจนอีกนิดจะนึกว่าเป็นหุ้นส่วนเขาแล้วทุกคน
ตำหลวงพระบางรอบที่ 100
อร่อยอ่ะ
วันนี้แวะมากินแซ่บอีหลีสาขาเดอะมอลล์งาม มาทีไรมาเราล็อกเมนูตั้งแต่ยังไม่เดินเข้าร้าน
มาทีไรก็ต้องเนี่ยหนีไม่พ้นอร่อยจริงๆอ่ะเส้นมะละกอเนี่ยก็ยังกรอบนัวมันกลมกล่อมอ่ะ
มาบอกตำหลวงพระบางร้านนี้คือที่สุดไม่มีอะไรมาล้มแชมป์ได้ มาร้านอาหารอีสานถ้าป้าจะเอาเนื้อโคขุนย่างมาทำเป็นซูชิแบบนี้ ไม่ใช่โอมากาเสะนี่มันเปิดพิสดารสามัคคี
นุ่มมากโคตรหอม
เห็นโต๊ะอื่นเขาก็ราดน้ำจิ้มแจ่วกินดีๆ ส่วนโต๊ะนี้เอาเนื้อโคขุนไปคลุกกับน้ำส้มตำถ้าจะปาดขนาดนี้ป้ายกซดเลยก็ได้ไหม เมนูอะไรหากินยากป้าเราสั่งมาหมด
อันนี้ต้องจกกับข้าวเหนียว
แต่ก็ไม่คิดว่าป้าจะนั่งจกอูหน่อไม้ไข่มดแดงในห้างป้าบอกเห็นแกงเปิดหน่อไม้ไข่มดแดงร้านนี้อยากจะกลับงามๆ
เนี่ยเขาให้เครื่องมาแน่นๆเลยนะ เครื่องมาเต็มเลยอ่ะ
ไข่มดแดงมาทั้งรังเครื่องมาทั้งสวนขนาดนี้ก็นึกว่าป้าจะอิ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจบที่ต้มแซ่บเอ็นแก้วเนื้อน่องลายได้ยังไง
ดูเอ็นแก้วนี่ชิ้นต้องใหญ่ๆ
กินแซ่บเหมือนปีที่ผ่านมาหมอสั่งให้งดอาหารอีสาน น้องเราก็คือนั่งซดตำแซลมอนไหลบัวคนเดียวเงียบๆไม่แบ่งใคร
ชิ้นใหญ่ๆอะกลมกล่อมมากสดได้ปะใจเย็นๆฟังเสียงนะฟังเสียง นึกว่าเคี้ยวซีเมนต์
มาร้านนี้น้องเราสั่งไก่ย่างแซ่บอีหลีทุกรอบ แต่รอบนี้มันบอกจะเอาน้ำยำแซลมอนมาราดแบบเชฟตัวจริง มันบอกนี่แหละยำไก่ย่างที่อลังการที่สุดในร้าน ย่างมาฉ่ำเนื้อนุ่มแต่เราไม่ได้กินสักคำ
เริ่มจะอิ่มแล้วควรอิ่มเนาะไก่หมดไปทั้งตัว
สัญญาว่าสามชั้นทอดน้ำปลาแจ่วปลาร้านี่จะไม่แบ่งใคร มาห้างใครจะไปคิดว่าจะได้กินรังผึ้งห่อใบตองย่าง
ข้างในเหมือนเป็นนมอะนัวๆมันๆ
วัตถุดิบหากินยากที่นี่มีหมด ขนาดไข่มดแดงยังมีขายทั้งปี ตอนแรกนึกว่าจะได้ห่อกลับบ้าน สรุปหมดเกลี้ยงอีกนิดน่าจะเลียจาน เป็นร้านอาหารอีสานขึ้นห้างที่มากี่ทีก็ยังประทับใจ แอบถามพี่พนักงานมาเขาบอกจะมีเปิดสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า มีโปรส้มตำซื้อ1แถม1แต่ละวันเมนูไม่ซ้ำกัน ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเลือกได้หมดแต่เขามีโปรแค่7วัน ตั้งแต่ 23 กันยาถึง 29 กันยานี้ ชาวปิ่นเกล้าอย่าลืมรีบมาแซ่บกันนะทุกคน